สวัสดีครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า มื้อนี้พามาขุดยอทามครับพี่น้องครับ มาขุดยอพญาไม้ครับพี่น้องครับ เป็นยอทามชนิดหนึ่งครับ ที่เพิ่งค้นพบครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรหายากครับพี่น้องครับ มาเบิ่งยอพญาไม้ดูครับพี่น้อง จะมีรากสีเหลืองบ่ครับ มาเบิ่งดูครับ ยอพญาไม้ครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรพบเห็นได้ยากครับพี่น้องครับ ยอพญาไม้ครับ เป็นยอพญาไม้เป็นหนึ่งสายพันธุ์ของยอทามครับ ครับ ยอพญาไม้ครับ มีรากสีเหลืองคือกันครับ หรือว่าขมิ้นทามครับพี่น้องครับ ขมิ้นทุ่งครับ เป็นรากสีเหลืองเหมือนกันกับพันธุ์ใบเรียวยาวครับพี่น้องครับ ยอทามครับ ยอพญาไม้ครับ เขามีลักษณะใบสั้นครับ ใบของเขาเลยครับ กำลังออกดอกออกผลครับ สวยงาม เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อยครับ ยอทามจะมีใบยาวครับ อันนี้ยอพญาไม้ครับ มีใบสั้นครับ เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อยครับ มีรากสีเหลืองคือกันครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังบำรุงร่างกายครับ สวยงามครับ เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อยครับ ยอพญาไม้ครับ ผลของเขาก็คือ ยอทามถูกประการครับ เป็นใบเล็กๆครับ เป็นใบมนเล็กๆครับ บางต้นเขาสิมีใบด่างครับพี่น้องครับ ใบด่างขาวครับ บางต้นครับ อันนี้ยังบ่มี ยังใบด่างยังบ่ขึ้นครับ นี่คือผลของเขาแก่แล้วครับ ลักษณะของยอพญาไม้ครับ เป็นผลสวยๆครับ มาเบิ่งผลของเขาครับ สวยๆครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ